วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู Central Village กันว่ามีอะไรในนั้นบ้าง ก่อนอื่นเราก็พาทุกคนดูแก๊งแก๊งแมวก่อนนะว่ามีจ้อนจิ๋วจืดจ่อยเจิดแจ็คสันนะคะ แล้วมีแมวทั้งหมดหกตัวเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกล้องก็เลยเดี๋ยวพาน้องออกกล้องนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะไปแวะกินข้าวก่อนนะคะ เราแวะกินข้าวแถวตลาดเซฟวันโกนะ เพราะว่าตอนกลางวันอ่ะมันไม่มีตลาด แต่ว่ามันจะมีร้านข้าวราดแกงปากใต้ซึ่งอร่อยมาก แล้วก็เผ็ดมากๆ นี่ก็คือหน้าตาของข้าววันนี้นะคะ ก็คือเรากินพะโล้กับผัดสตออร่อยมาก เราก็เริ่มเดินทางกันต่อนะคะ เราใช้เส้นทางเป็นการขึ้นทางด่วนไปทางเส้นบางนาเอา เพราะว่าใกล้ที่สุดแล้ว แล้วก็ลงเร็วมาก รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะ ตรงเนี้ยจะใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิมาก น่าจะประมาณ สิบห้า นาทีมั้งถึง แต่ว่าเราลงจากทางด่วนมาก่อนนะคะ เป็น Central Village ก็คือตรงเนี้ยจะมีอะไรที่แบบครบมาก เปิดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะ ปิดสามทุ่มมันจะไม่เหมือนแบบพวก เออเขาเรียกอะไร เออเขาเรียกอะไรนะ วิลเลจที่อื่นอะที่จะปิดอาจจะแบบว่า หกโมงทุ่มนึงก็ปิดแล้ว แต่เนี้ยก็คือแบบว่าปิดตามเวลาห้างเลยที่นี่ที่จอดรถเขาค่อนข้างกว้างมากนะคะ จะมีที่จอดรถให้ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเข้าด้านไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นใครมาต่อให้มันเป็นวันหยุดก็คือมีที่จอดรถแบบเหลือเฟือเลยจ้ะนี่เราก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีพวกแบรนด์เนมต่างๆ แล้วก็ไปถึงพวกของที่เคยอยู่ในห้างเงี้ย เขาก็จะเอามาลงเป็นช็อป ก็คือล็อกใครล็อกมันเลย ก็ใครชอบแบรนด์ไหนก็คือสามารถมาเลือกแบบตามอัธยาศัยได้เลย ที่นี่ใหญ่มากๆทุกคนต้องใช้ระยะเวลาในการเดินนะคะ ไม่มีแอร์นะ ถ้าเป็นแบบว่าช่องทาง แต่ว่าในช็อปอะมีแอร์ ก็คือสามารถเข้าไปเลือกตามช็อปที่ตัวเองแบบตั้งใจที่จะมาดูได้เลย เราไม่แน่ใจว่าที่เนี่ยเป็น pet friendly หรือเปล่า แต่ว่าเราเห็นหลายๆคนพาน้องหมาน้องแมวมาเดินเยอะมากเลยนะคะ ก็คือต้องใส่รถเข็นมานะทุกคน เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ บางร้านเราก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายนะ เราไม่ได้เข้าแบบว่าทุกร้านเราเข้าเฉพาะร้านที่เราแบบว่าอยากเข้าหรือว่าสนใจจริงๆ ที่นี่เขาก็จะมีทั้ง truck food แล้วก็ร้านอาหารที่เป็นแบรนด์แบบขึ้นห้างนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ใครที่มาแล้วก็คือแม้กระทั่ง food court ก็มี ก็คือมีให้ครบหมดเลย ตอนแรกเราตั้งใจจะมาดู MacBook ใช่ไหม แต่ว่าคนเยอะมากก็เลยแบบไม่สามารถหยิบถ่ายอะไรได้เลย คือเบียดกันแบบที่สุด เนี่ยเราต้องแบบมาถ่ายฝั่งตรงข้ามเลยคนเยอะมากจริงๆ แล้วราคาถูกด้วย อันนี้เราก็ขอแวะดูแก้วนิดหนึ่งนะคะ เป็นแก้วเก็บความเย็น เรามาอัปเดตดูว่าแบบมีสีที่นี่มีสีเยอะกว่าที่ห้างอื่นอีกอะตอนแรกเราว่าเราไปดูที่อื่นว่าสีเยอะแล้ว แต่ว่าที่เนี่ยก็มีสีแบบอัปเดตมาใหม่เยอะมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นรองเท้านะคะ คีนที่เราอยากได้มากๆเลยอะแต่ว่าไม่ลดราคาเลยจ้า ราคาแบบปกติทั่วไปมากแรงมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นช็อปของ Kate Spade นะคะ อันนี้ใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปดูนะ เพราะว่าดูจากข้างนอกเอาไม่ได้แบบว่าอยากได้ เพราะว่า ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นไงก็เลยไปดูช็อปโค้ทต่อแทนนะคะ ส่วนโค้ทก็เป็นแบบ มีหลายใบนะที่เราแบบไม่เคยเห็นแล้วก็มาเจอที่นี่ ใบนี้น่ารักมากราคาถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณหมื่นหกมั้งทุกคน อันนี้น่ารักมากแต่ว่าใส่ของได้เล็กน้อยแต่ว่ามันก็แบบมันเป็นทรงอ่ะ มันสวย ส่วนอันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่อัปเดตนะคะ ใครที่กำลังมองหากระเป๋าอยู่ก็ลองมาเดินที่นี่ได้นะ เพราะว่าราคามันก็ on top ลดเพิ่มได้อีกนะคะ รองเท้ากระเป๋าก็คือมีหมดเสื้อผ้าด้วย ที่นี่พวกเครื่องสำอางแบรนด์ก็มีนะคะ พวกเครื่องสำอางแบบว่า ในช็อปที่นำเข้าอย่างเงี้ย แล้วก็ เครื่องประดับ accessory ก็คือมีให้เลือกเยอะเหมือนกัน อันนี้เราก็จะเริ่มสู่โซนของกินนะคะ ก็จะมีพวก เค เอฟ ซี เอ็ม เค Fuji Swensen's โอมีเยอะมากแล้วแต่ทุกคนจะไปเลือกสรรได้เลย Top Deli ก็มีบูธก็มี มีทุกอย่าง ก่อนที่เราจะไปแวะกินข้าวนะคะ เราขอเข้าโซน cosmetic ก่อน ว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง เข้ามาก็สะดุดตาเลยจ้า Jo Malone ทุกคนเราอยากบอกว่าน้ำหอมที่เราใช้มานะ เรารู้สึกว่า Jo Malone คือติดติดตัวแบบว่าสุดๆ ข้ามวันไปเลยอะ แล้วก็มีพวก แม็กนะคะ Bobbi Brown ที่ลดราคา ราคาเริ่มต้นประมาณสามร้อย กว่าบาทเองอะทุกคน แต่ว่าเป็นไซส์เล็กนะ แต่เราก็รู้สึกว่าเออมันถูกมาก คลินิกก็มีนะคะ รวมไปถึงพวก Origins แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ลาแม ใช่ โอ้ยมีเยอะมาก แล้วราคาแบบถูกมาก เราไปลองแบบว่ากดเทียบในเว็บดูนะ ราคาถูกกว่าในเว็บอีก อยากจะบอก เราอึ้งเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องอดทนไว้จ้ะ ไม่ซื้อนะจ๊ะ ต้องไม่ซื้อนะจ๊ะ แต่ว่าอันเนี้ยหอมทนจริงกลิ่น English Pear แนะนำมาก สุดท้ายก็ซื้ออยู่ดีนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่เราซื้อมาเป็นน้ำหอมขวดเล็กนะ พกพาง่าย แล้วก็เวลาพกไปต่างจังหวัดหรือไปไหนไกลๆ มันก็จะพกพาสะดวกหอมติดทนกว่า อันนี้ก็เป็นโซนของร้านอาหารนะคะ ก็จะอยู่ตรงโซนหน้าน้ำพุเลย ก่อนที่เราจะไปกินเราก็ขอดูในส่วนของตกแต่งบ้านนะ อันนี้เป็นพวกน้ำหอมที่เอาไว้ตกแต่งบ้าน คือเราอยากได้น้ำหอมที่มันแบบว่ากลิ่นแรงๆ แล้วก็หอมนานๆหน่อย เพราะว่าแมวเราค่อนข้างเหม็นไง ทำให้บ้านเหม็น ส่วนอันนี้นะคะ เป็นผ้าปูของม้าหมานะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นลายของม้าแมว ยังไม่มีตัวห้าฟุตเลย มันมีลายม้าแมวอ่ะ คือมีเยอะมาก ตัวที่เราอยากได้อ่ะ คือห้าฟุตยังไม่เข้าแล้วก็มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ใครอยากได้แบบว่าพัดลมไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีโหมด ก็คือเหมือนกับว่ายกโรบินสันมาวางไว้ที่นี่เลยส่วนร้านอาหารนะคะ ก็จะมีร้านอาหารไทย ร้านอาหารอีสาน ร้านอาหารญี่ปุ่น รวมไปถึงไอติมก็จะมีพวกสเวนเซ่นแล้วก็ขอแวะเติมของหวานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปของคาวต่อและนี่ก็คือสิ่งที่เราสั่งมานะคะ ก็คือจัดเต็มไปเลยจ้า ส่วนของคาวนะคะ เราก็เลือกที่จะกินฟูจินะ เพราะว่าไม่ได้กินฟูจินานมาก ฟูจิเขาก็จะมีให้เลือกทั้งแบบว่า แยกเป็นจานๆ หรือว่าจะสั่งเป็นชุดเป็นชุดเซตก็ได้นะ ใครที่สั่งเป็นชุดเซตจะบอกว่าให้เยอะมากทุกคน อย่าสั่งแบบวูบวามเด็ดขาด เพราะว่าถ้าใครสั่งชุดเซตแบบเรานะ เราจะได้ทั้งราเมง บวกข้าว บวกเครื่องดื่ม บวกเกี๊ยว บวกเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำให้ลองสั่งชุดเดียวก่อนแล้วมาดูว่าตัวเองไหวไหม และนี่ก็คืออาหารที่เราได้มานะคะ ถ้าใครที่กินอิ่มๆมาแล้วแนะนำให้ไปเดินย่อยก่อนนะ แล้วค่อยมากิน เพราะว่าที่ทุกคนเห็นอยู่นี้กินไม่หมดเลยจ้า นี่คืออาหารที่มาส่งครบแล้วทุกคนบอกแล้วว่า ค่อยๆสั่งจ้ะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ อันนี้ก็คือโซนขากลับนะคะ ก็จะผ่านช็อปต่างๆ พวกเคนโซอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเดินไปเลยทุกคนเดินให้มันครบ อันนี้คือ เอส เอฟ Brand Name นะคะ เป็นร้านดังใน ไอ จี เลยนะ ส่วนอันนี้ก็คือรองเท้าที่เราจะมาดูว่ารองเท้าแบบเดินให้มันไม่ปวดหัวเข่าเป็นยังไง ที่นี่ราคาถูกนะคะ ราคาเป็นแบบ outlet จริงๆเลย และนี่นะคะก็ถึงเวลากลับแล้ว บอกแล้วว่าที่จอดรถก็คือเยอะมากๆ มีสองฝั่งนะคะ ใครมาไม่ต้องห่วงนะ เรื่องที่จอดรถคือมีเยอะมากจริงๆ ก่อนกลับนะคะ ก็ขอแวะชมหมู่บ้านที่เราเล็งไว้แถวบางนานะ จริงๆมีสองที่ก็คือบางนากับนนทบุรี แต่ว่าอันนี้ดูก่อนเพราะว่า location อ่ะค่อนข้างไกลทั้งคู่ แต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะชอบดีไซน์สไตล์การตกแต่งของเขา หรือว่าการดีไซน์บ้านของเขา เราก็เลยบอกว่าขอมาดูหน่อยว่าถ้าอยู่โซนบางนาจะอยู่ใกล้แบบเมกะบางนาไหม โครงการค่อนข้างโอเคเลยนะ แต่ติดอย่างเดียวคือเราอยากได้แบบใกล้ๆแบบใกล้บ้านที่เราอยู่ปัจจุบันน่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็คือการ์ตูนที่เราชอบดูประจำเลยนะ เวลาเราอยู่บ้านเปิดทิ้งไว้คือมันสนุกมาก สรุปแล้วโครงการหมู่บ้านก็คือใกล้เมกะบางนาจริงๆนะคะ ประมาณใช้เวลาประมาณแค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะ วันนี้เราก็ลาไปด้วยบรรยากาศกรุงเทพเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าเลย สวัสดีค่ะ